เธอมากับสายฝน สวยแห้ง มันลงผิวตะไบสามผู้นี้นั่น
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ลงรถมาที่แรกว่าไม่ซ้อแอน
พวกน่ะไปนั่ง
เบิ้งแขนเลยกูว่ามันมวยปั๊มยี่หามึง
ปาดมันไปเข้าร้านได้สู่
เบิ้งเฮียมันออกกูว่าลงแสลกไว้
โอ้
สวย
ตาย
เธอสวย
เธอสวยเอาเออให้
สวยที่สุดในสามโลก
ให้เธอให้เธอวันนี้ให้เธอ
แม่น้อมอาดเบียร์กินได้ไป
เออ
ล่อไผ่อีก โอ้ซอล่อซอวิทย์บ่ ซอวิทย์ซอวิทย์มาคือโอใส่สุดนอนบ่นี่ หู อีห่ามึง
เอียง
เบียร์สามร้อยลิตร เอา คันพูดให้บ่หักเป็นหมาแท้ละเมื่อนี่ อีหลี นั่นอุปาตรง
เอียง
ห้าสิบลังกูได้ตรง อีห่ามึงกูบ่ได้รถมากกูสิเสียงเมียขาย เสียงไว้กินเฮี้ยน น้ำซุปน้ำซุปน้ำซุปไปแล้วใจเย็นๆนะคะรอน้ำซุป น้ำซุปไปแล้วค่ะน้ำซุปไปแล้วเหลือผักนะคะ
เออ
กินผักรอ ปกติจะเป็นโต๊ะจีน
แมนสุ
แต่ว่าเฮาเฮาก็เลยว่าโอ๊ยไม่เอาโต๊ะจีนดีกว่าเขาว่ากันสิเออเพราะว่าอาหารโต๊ะกิงมันมีแต่เก๊กแต่กิงกิงเราเป็นคงอีสานเป็นคงลาวก็เลยต้องกินหมูกระทะ
เออ อ่ะอดอดอดเอาจังน้อยแป๊บหนึ่งบ่โดนบ่โดนบ่โดน
เออ อดเอาคาดว่าจะได้กินอย่างแน่นอนล่ะ
อืม
คืนนี้ล่ะอ่ะแล้วคนบ่กินฮอดเขาคนนี้ใหญ่
ด้วยกูละผู้หนึ่ง
ดีใจข้างหลายว่าจะได้กินของฟรี
อืม
อีหลี
เอามาเลยนะคะใครที่ยังไม่มามาเลยนะคะ
มือนี่สิมีคาบาเล่โชว์พร้อม
มีฮอดคาบาเล่โชว์
ปกติจะเห็นแต่อยู่พัทยา
แมน
บัดนี้ง่ายเวทีโยกเวทีมาหมอลำใจเกินร้อย
เป็นคาบาเล่สัญจร
สามทีมผู้ใหญ่
สามทีม
ทีมแรกสามเซนโซ
สามเซนโซ
สามเซนเอาอีแคมบอโซ่เหรอติ แคมมี่โชว์มีกูอยากเบิ่งอีแคมมี่โชว์
มือ
<laughs> อุ้ยอาชีพที่ใฝ่ฝัน
เออ
สามเซนโซแล้วก็บีริฟฟอร์ยูโชว์
บวาน
ซื้อ
ฟัง
ซื้อทีมที่สองเนี่ยมันเป็นตะเลิดเลิศแท้
เออ ฟังตะซื้อโลด
ฟังแต่เจอล้วน
เอออ่าพี่น้องเสด็จเบื้องหลากหลายหลังจากที่ ลงทะเบียนแล้วบัดนี้เขาก็สิ ขั้นตอนต่อไปก็สิเป็นการเปิดงาน
เออ
การหลังจากเปิดงานจากหัวหน้าบอยของเขาแล้วก็ซอยอรลีของเขาแล้วก็หลังจากนั้นคอนเสิร์ตของเขาก็สิเริ่มลั่นยาวไปเลยนะคะ
อ่ะ
อ่ามาใครที่ยังไม่ลงทะเบียนก็มาเลยนะคะ
อยากเราเว้ยหมอลำผู้ใดประท่านมาซื้อเราไม่แน่ เพิ่นเพิ่นมาเพิ่นมีแต่เบียร์ให้กันบ่ได้อยากกินเราซื้อมาเอง จะขายเด้
โอ้ย
เอาอยู่บ่ลุงเพชรหนึ่ง
บ่หูจักหีเต้าหีแล่นอหย่างมึงก็ได้เนาะ <laughs>
มือนี่สามสเต็ป เมาไห้ห้า อิ่มไว้ที่หลัง เน้นไห้ก่อน
ก็จะมึงตัวเนาะ
เอากระไห้น้ำกันนี่ละ
เออ
เมาแล้วกระโพดเพ้อพำพันละหน้ากูว่าเป็นอีคนิ่งอกหักอีนี้ไม่ได้แท้โปรโมทเพียงอีผากนี่กระโพดมือละร้อยโพด
<laughs> เนาะ เนาะ ความจริงหัวก็เปิดเผย
เออ
กระงง
คนไปปากันบ่เขาว่าเขาผิดกันตีเขาจังไหนวะสัน
อืม เนาะ อืม
เอาสุว่าน้ำจิ้มไม่ยีแตนบ่แซ่บจะสู้เลยน้ำจิ้ม
<laughs> มี มันเป็นยังไง
สมเด็จ สมเด็จ สมเด็จ
เออ
กูเคยซื้อกินสมเด็จ
ยางไปซื้อมาเอง
เออเข้มข้นรสเข้มข้น อาจจะเจือจางถ้าคุณแม่หยังผุนทางคุณของไอเดียอยู่ผุนก็ไม่ต้องพูดเท่าๆใหญ่แม่หยัง
ฮะ
ทีมไหนทีมสุดดิ
ทีมสูตรอันนั้นห้องสูตรนั่น
ที่ ผมห้องสุดทางคุณมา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 นี่มาเบิดแล้วนี่โต๊ะอันนี้โต๊ะหนึ่งนั่งหัวโต๊ะนี่
เออ เออ
เออทีมพระเอกย่ายสา อีนี่มาเถ่าลื่นบาดลื่นเมี่ยงเขาแท้ เออ อันนี้ก็ทีมที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกเจ็ดแปดเก้าสิบ ว่ามีหลายโต๊ะอยู่ด้วยละใหญ่พูนพูนทางคุณมันทีมคอนบอย
ลาย
ทุกแผนกมีแผนกโอ้ยยายอีใส่ชุดนอนมาด้วย
<laughs>
อ๋อเกมบอลไม่ใส่ซ่องในอ่ะ
เอาก็ปกติไม่ได้ใส่กางเกงในนอน
อ๋อนี่คือชุดนอนของเกมบอลนะ เขานอนกับยาเขานอนด้วยกันกับยาหยีเขาใส่ชุดนี้แหละ
แจก อีก
นอนกอดกันอยู่ฉันมีลูก
เขานอนคนละห้อง
สาธุ ข้าพเจ้าขอสา
อีแจกมานี่คุณที่พาไปสัมภาษณ์เอียนนี่
ผู้ใด
นี่เอียนผู้จัดการ
ป้าดความเป็นถอแกลานท้อง
<laughs> เออ
สว ยสดงดงาม
หนูไปฉาบร้านไหนมาคะ
น่าจะยะละหรือเปล่า
ฮะ
ฮึ อ๋อนาตยะ
มึงไก่แอบเสียงมันคือสนี่แน่เบาค่อยๆ
มีเขาฮอดร้านนาตยะบัดนี้มึงจังบักสังบ่
พูดกูถามมึงหน่อยดารามึงถึงไหนแล้วศิลปินมึงน่ะ ศิลปินถึงไหนแล้วครับผู้จัดการ
อันนี้ไม่ทราบค่ะ
เอา
อ๋อ
อ๋อไม่รู้จักผู้จัดการเอาผู้จัดการจะได้จะโมโหจักว่าศิลปินฮอดใจ
มื่อนี้ผู้จัดการ
เสียงว่าบอกจะมาดึก
ฮะ
อ๋อ
มาหาพอมึงจีดึกๆเขาจะเรียนหกโมงครึ่งนี่อีบ้า
ผู้จัด มื่อนี้มื่อนี้มือปล่อยผีเดี๋ยวผู้จัดการกับอัน
เออ
ผู้จัดการกับศิลปินไปคนละทางมื่อนี้
เว้ยโอ้มาถือกันดิ
บ่ถือกันแล้วมื่อนี้ไปคนละทางแล้ว บ่ลงรอยกันแล้ว
พี่พี่มาพี่ให้ยาย
ฮะ
มาทางพี่แน่
ใส่
เอาซุปนี่ก็ได้กินเบียร์ก่อนเฮาจะเด็ก
ใส่
นี่แหม่นี่แหม่
เขาไปได้มาแล้วมื่อนี้
บ่ โอ้ยน้องตีมีก็มาแล้วเออ
เอาท่านนี่พระท่านนี่มีเตาเตี๋ย
บ่ท่านมี
จะไปหาเอาไผเอามาโหลดเด้อเตาทานมันอยู่ใส่ก็ไปหามาตั้งเอาโหลด
สวยอันโต๊ะนี้นั่งได้อีกหนึ่งคนเพราะว่าโต๊ะหนึ่งห้าคนใช่ไหมใครนั่งข้างหนูนี่ลูก
อ่า ผู้ใดว่าทางพี่มิตรสวัสดีค่ะทางพี่อาจารย์นรตีกับคอนวอย
นี่นี่นี่ แต่ผู้เฒ่านี้ อาจารย์นักดนตรีอยู่ทางนี้แล้วก็คอนวอยทุกแผนก
เออ
ไม่ว่าจะเป็นแผนกนั่งลานแผนกลำโพงแผนกเครื่องเสียงสีเสียงผุ่นอาจารย์เบียร์คนรอกับมา
เออ มาแล้ว
เมื่อนี้ว่ามีผู้สาวมานั่งบอกจ้า มาบ่ได้ไม่ไรสด
มึงไปหาถามตะพูน ไปหาถามตะพูนถ้าเจ้าของก็ยังเอาตัวบ่รอดอยู่หามึงเพิดสันพลนะ
โอ้ยจะเป็นมึงได้ดีก็กูเนาะอีสมองควาย
เห็น
โอ้ตลาดควายโพดพ่อคักซะอ่ะตัวนี้เป็นเซตนะคะเป็นทีมค่ะ
เห็น เออ
สนับสนุนด้วยสิงห์ค่ะแต่แดกลีโอค่ะ
เตรียมงานจากมือแล้วนี่ เสร็จนี่เตรียมงานจากมือแล้วนี่ อ๋อ ตี อ๋ออ๋ออ๋อปื๊ด เป เปอิหลี
ซุ่มนี่ก็มาใส่สูทนอน
เออ นอนไปเลย เออ
กูกับว่าใจคือกันเมื่อนี่ก็ ว่านอน ว่าที่ใส่บิกินี่มาล่ะยันใครหีแปด โอ้ยหมอลำมาถอ
อยากเต้นเลยแก อยากเต้นมาสั่น
ลำได้บ่นอ ได้พอสามเพลงบ่นอ สิมาหลายหลากสไตล์หมอลำเดือนชายดาวยั่ว หมอลำแดกเราหลายเดือนชายดาวยั่ว
ตั้งฉายาไปถ่าเลย
เออ
เออ
ลองบ่จบจากเพลงปีนั้นจ้างมาอีหอยจ้างมางามาไปได้กับเปีย นั่นได้ลองหลายสิเมาหลายจนว่าสิลองให้ลองไปนี่ ลำผู้คู่ไผ่ผู้ใส่มือนี่
เมาก่อน
หุ่นในรูปตึกๆอยู่
ฮะ
หลายคน
ผู้ใด
หลาย
บ่โอ้ติเอาแต่ซุ่มค่าตัวถึกๆมาเนาะซุ่มแป้งๆบ่มาเนาะ วานสิเอาบักอามมาล่ำน้ำโมเมนติ หัวหน้าจ้างหน่อย
เอาไม่ออกจากปากเนี่ย
หัวหน้า หัวหน้าจ้างหน่อยติ ฮะ
อย่าเลยหน่อย
คือบอก
หน่อยยังไงเป็นแสนมาสั่น
เสียนสตี้ เวทีก็ใส่เวทีเข้า ให้เนี่ยแต่นักดนตรีเจ้าของเฝ้ามา ซื้อเรามาพร้อมเด้อซื้อเรามาสู้มาล่ำกินแน่
อยู่นี่มิแต่เบีย
อยู่นี่พ่มีเรามีแต่เบียร์ มีแต่เบียร์เอาเรามาน้ำเด้อ โอเค
มันเป็นยังไงเรา
ประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะคะในในส่วนของเรื่องบุฟเฟ่หมูกระทะนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยังล่ะ
ให้ให้ตักพอดีกินถ้า
ปั๊บบ่
บ่ได้ปั๊บแต่หมายว่าให้ตักพอดีกินบ่อยากให้มันเหลือแหมขัดมันเหลืออยู่ทั้งโตแล้วมันเสียดายของเนาะเพราะว่ามื้อนี้ไม่มีแต่ของของของดีๆมาให้นะคะ
ตีกว่ามันสิปั๊บ บ่เหลือหอหอมื่น มื่นไม่ใช่บ้านเพชรสุกี้ขันมันเหลืออีหลี
ฉะนั้นแล้ว เอาขัดมันเหลือก็สิเอากุ้งเอายังให้ให้เฮ็ดน้ำกินอีกนะคะฉะนั้นแล้วพยายามแบบอย่าเฮ็ดให้มันเป็นเศษขันมันเป็นเศษบ่มีคนอยากกินเศษมันบ่ฉะนั้นแล้วเขาพยายามแบบตักให้พอพอดีอิ่มถ้าอิ่มถ้าไม่อิ่มก็มาตักเพิ่มนะคะส่วนน้ำซุปของใครหมดโต๊ะไหนหมด
เออสุกี้ ขาย อ่า ถูกต้อง
เราก็เดินมาที่ แผนก หมูกระทะนะคะมาตักมาเติมของตัวเองได้เลย
ค่ะ เบียร์ด้วยใช่ไหมเบียร์ทั้งหมดแล้วก็
เบียร์เดี๋ยวรอทีมพี่
อ๋อ
พี่เป็นคนจัดแจง
ค่ะเออ อ๋อน้ำแข็ง
น้ำแข็งก็เสิร์ฟเอง
อ่าทุกอย่างบริการเองนะคะทั้งน้ำแข็งแล้วก็เครื่องดื่มน้ำแข็งอยู่ทางผุนเด้อค่ะเด้อน้ำแข็งนะคะบริการตัวเอง แบบบุฟเฟ่ต์ไหมค่ะ วันนี้เป็นบุฟเฟ่ต์นะคะน้ำแข็งอยู่ในถังแก้วดิ
แบบบุฟเฟ่คือจังเขาไปกินร้านแม่แตนใจดีนั่นล่ะค่ะเอาบุฟเฟ่ตามสบายเลยนะคะ
ค่ะ เออแมน
อ่ะตอนนี้หัวหน้าเดินทางมาถึงแล้วว่าเป็นอย่างเขาบอกถามหัวหน้าเดี๋ยวว่าเป็นอย่างเดียวนี่
เออ
เออ
ว่าทางหัวหน้าให้หัวหน้ากินเบียร์แก้วแรกจังสิหัวจังสิกินได้
เออ <laughs>
หัวหน้าเปิดงาน <laughs>
เออ อ่ะมาหอดแล้ว
เออ อากาศดีดีบ่ฮ้อน
อืม
คาดว่าฝนสิตกห้ามเฮา ตอนนี้เลยบอก ทุกคนขาตอนนี้ประจำที่เลยนะคะเข้าที่นั่งเลยค่ะ เขามองนั่งเลยเด้อเขาโต๊ะเลยประจำการที่โต๊ะใครโต๊ะมันเลยนะคะเพราะว่าหัวหน้าจะแจกเงินก่อนว่าสั้น
อ่า เมื่อนี่สิมีหัวหน้าเพิ่นสิไปแจกขวัญถุงให้เฮา
เออ
แจกขวัญถุงแล้วก็หัวหน้าก็สิได้พูดคุยกับสมาชิกทีมงานใจเกินร้อยของเฮา
จ้า
หลังจากนั้นก็สิเข้าพิธีการ ทางด้านคอนเสิร์ตแล้วก็เป็นว่าการกินไปพร้อมๆกันนะคะพี่น้องอ่ะ
ค่ะ
ทีมงานศิลปินของเฮาเข้ามาเลยค่ะเข้ามาใครใครที่ยังไม่ใครที่ยังไม่เข้าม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 าตอนนี้เลยค่ะมาให้หมดเลยนะคะ
นั่งโต๊ะเลยนะคะประจำการแล้วอันลงทะเบียนแล้วแล้วนั่งโต๊ะเป็นระเบียบเรียบร้อยโต๊ะใครโต๊ะมันเลยนะคะ
ค่ะ เพราะ
นั่งอยู่โต๊ะไผโต๊ะมัน แล้ว
เพราะ เพราะตอนนี้หัวหน้าของเรามาถึงแล้ว
ฮะ มาหอดแล้ว
เออ
ธนาคารเฮาเดินถึงโอ้ยไอ้เต้าแฝดก็มาตอนนี้ อะไรคนช่วยอุปืดตรง
<laughs> สุดนอน <laughs> ทีมสุดนอนเลยเนี่ย
น้องเพชรกับน้องพลอยก็มาเรียบร้อยแล้วผู้ใดเขากุ้มมือนี่ได้เบื้องน้องเพชรน้องพลอยพร้อม ผู้ใดคนโอ้ยมาใส่สุดเป็นตะสั่งแต่ตรง
ก็ยังว่า
ผู้น่ะ สองสาวบลูเบอรี่ นั่งเป็นระเบียบเรียบร้อยเลยนะคะหัวหน้าจะแจกเงินค่ะ นั่งไม่ตุ้งมึงกับกูไปนั่งใจเอี้ย
<laughs>
กิจกรรมอย่าง ลั่นลั่นมานี่ลั่น
หมายความว่าคันอ้ายเราเว้าแล้วคือกินได้บ่ได้บ่ได้มีเว้าหยังอีก ก็คือแบบอาจจะเชิญ
จ้ายังจ้าย่ายัง
เนี่ยอันนี้
อ่าใครจะรับเบียร์เข้าแถวมารับเลยนะครับ เฮ้ยลุงเพชรก่อน
เข้าแถวรับเบียร์นะครับ แก้วมีไหม แก้วเบียร์ใช่ไหม เดี๋ยว น้ำแข็งใครจะเอาน้ำแข็งมาเอาเลยนะครับผมมาตักเอาเองเลยนะครับใครใครอยากได้น้ำแข็งมาตักเอาเองเลยนะครับ ถ้าใครอยากได้เบียร์ก็คือต่อคิวนะครับ
เอาเลย เดี๋ยวเขาเอาเบียร์ก่อน
เป็นย่างเป็นย่างไปเด้อ แต่ละตัวมีกระถางดอกไม้นะ
ใครได้เบียร์แล้วก็ประจำที่ก่อนนะครับ
ได้แล้วประจำที่นะคะ
ได้แล้วประจำที่นะครับอีกสักครู่เราจะได้ปล่อยอาหารนะครับ
แล้วจะได้เข้าสู่พิธีการขั้นต่อไปนะคะใครได้แล้วประจำที่เลยนะคะ
ดาบดิวครับดาบดิวดาบดิวครับ รบรบกวนไอ้ต่อต่อไฟหัวหน้าเนี่ย โต๊ะด้านหน้าครับรบกวนให้นะครับ เอาพอโต๊ะเฮาอยู่ใส่พอ โต๊ะเฮาบ่มีก็เอาศาสตร์มาปูด้วยพอ เก้าอี้มาเสริมมาเก้าอี้มาเสริมนะครับโต๊ะเล็กเราสามารถเสริมเป็นหกได้นะครับ เดี๋ยวโต๊ะเล็กเราสามารถเสริมเป็นหกได้นะครับ โต๊ะใหญ่ อยู่ที่แปดนะครับแต่ถ้ามีโต๊ะเล็กก็สามารถเสริมได้ เหมือนกันนะครับผมทั้งโต๊ะเล็กโต๊ะใหญ่เลยนะครับ ใครได้เครื่องดื่มแล้วเข้าประจำที่นะครับ
กล้องหลายโพดตื้นกอง อาผู้ใดได้เบียร์แล้วมานั่งประจำที่เลยนะค่ะจะได้ปล่อยอาหารค่ะ หลังจากปล่อยอาหารแล้วเขาก็จะได้เข้าสู่พิธีการขั้นต่อไปนะคะมันจะดึกนะคะ นะคะสองทุ่มหลังจากสองทุ่มแล้วก็จะเป็นรายการลั่นคอนเสิร์ตของทีมงานเดือนฉายดาวยั่ว นะคะช่วงนี้ค่ะเป็นพิธีการของเฮาสกรเอาค่ายผู้ใดได้แล้วก็ฝ้ามานั่งเข้าประจำที่ของเจ้าของนะคะมาค่ะ
มึงเจ้าบอกเล่นบ่
แล้วก็บ่บอกกูที่ว่าบ่ได้ แทนที่ว่าเออมัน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 บ่ได้เด้อจังซี่ก็แทนที่สิบอกอ้ายอ้ายสิได้หาวิธีหรือบ่ซั้นก็เอาเป็นลังเป็นขวดมาโลด
จังสิมันจะวุ่นวาย
<laughs>
พี่โอก็ได้แบบนี้พี่ ตุ่มไม่แย่มาก หัวหน้าว่าเราสิขึ้นเบาเลย มันเข้าขึ้นไปเบาง่ายๆหน่อยแล้วเราเชิญเราเลยเราสิขึ้นเบาเลย เอาลูก เขาไปชมเดี๋ยวซึ่งไปถ่ายคลิป ซึ่งหน่อย ซึ่งไปชมไปคลิปเราก็ต้อง ตอนนั้นเขาก็ซูมด้วยกัน เขาสั่งเบียร์เข้าไปเขาบอกเขาว่ามีที่เข้าไป เป็นแบบนี้มันก็บอกมันก็วุ่นวายมันต้องไปแก้ไขเอาแบบบวชมากแม้แต่แบบบวชมันก็ดีก็โต๊ะนึงบวชก็ก่อน นี่มันบ่ล่ะ เนี่ยหนาหมอลำแหล่
ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าทำลังเดือเดียวให้เจอ พี่โตไม่รักหนูเลยอะ ลูกอยู่หน้าเวทีหาเกมที่มาถึง
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น มันอยู่หน้ากล้องอยู่บ่ได้
นี่ดิ
อ๋อกูอยู่หลังกล้องซะเลยเนี่ย
ใส่กล้องเลย
แต่เรื่องไหนแต่ละมือ
มาบัดนี้ค่ะพี่น้องค่ะที่นั่นใจเกินร้อยของเฮานะคะต่อไปนี่ก็จะเป็นเอ่อ
เว้ย คิดหยังก็ไปวะเนี่ย คิดไอ้
อันอันให้อัน แต่อยู่หันมานั่งสะก่อนมา
มา
อันผู้ทาเบียร์มานั่งสะก่อนให้ข้าเจ้าอันลิ้นไปเต็มแก้วเลี้ยงลายใส่เขาจังยางไปโยกเอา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 เลย
เออ เออ เออเอา
มา มันจิเสียเวลาสะก่อนจังหน่อยฝนสิตก
เขา เขามานั่งสกอนนะครับบัดนี้ก็สิได้เรียนเชิญหัวหน้า
มานั่งก่อนเด้อค่ะเด้อมานั่งก่อนค่ะเอายินดีต้อนรับสมาชิกหมอลำใจเกินร้อยทุกท่านค่ะ
ค่ะ มันร้อย เออโอสวานี่
ความสำเร็จปีที่เก้าหมอลำใจเกินร้อยตั้งวงมาเก้าปีปีนี้
แมน
ถือว่าสมบูรณ์
แมน
หลักกะอุดมสมบูรณ์เพราะว่าอย่างนี้กินหลายปีนี่
หลาย
หลายคักหลายแน่มือนี่กินเลี้ยงทีมงานหมอลำใจเกินร้อยเอ่อเป็นงานภายใน
แมนตลอดระยะเวลาสองร้อยกว่าคิวงาน
ห้า
เข้าออกไปทำการแสดงรับใส่พี่รับใส่น้องทั่วทุกสถานที่
ค่ะ
นะคะ สองร้อยกว่างาน
แมน
เข้ากะถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว
มีงานยากแน่ง่ายแน่มือยากมือง่ายมือฟ้ามือฝนมือลม
หลอดมาแล้วแมนยากแน่ง่ายแน่ แมน
เข้ากับพานมาได้
ผ่านมาได้ใน
เออ
สองร้อยกว่าคิวงาน แล้วก็อีกสองงาน
อีกสองงานสุดท้าย
สุดท้ายวันที่เจ็ดแล้วก็วันที่แปดเป็นมือปีฤดูกาลของเฮาก็สิถือว่าเฮา ประสบความสำเร็จในฤดูกาลพิธีเก่านี้
มือนี่ก็เลยถือโอกาสเลี้ยงขอบคุณเลี้ยงขอบคุณพนักงานหมอลำใจเกินร้อย
ค่ะ
ทุกคนนะคะเอาผู้ใหญ่บ้านกับแม่ผู้ใหญ่มาหอดแล้วผมมือสอดให้บอลกับซอนะคะ
ตัวตัว
มาแล้ว
อันนี้ผู้สวย
เออแม่ผู้ซอยอบต
แม่ผู้สวย
มาเร็วขึ้นมา